สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ต้องขอโทษนะคะ ต้องไหว้ข้างเดียวเพราะกำลังถือกล้องอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ Poona U S A Channel ค่ะ มาเจอกับทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้พิกัดอยู่ที่จูปิเตอร์นะคะ มาเที่ยวที่จูปิเตอร์ค่ะ ทุกคนมาเยี่ยมเพื่อนนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นทุกคน ปูนาจะให้ทุกคนดูมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าวอยู่หลังบ้าน ไม่ใช่ต้นมะพร้าวของเพื่อนนะคะ เป็นต้นมะพร้าวของเพื่อนบ้าน ทุกคนดูดู เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อยู่ข้างหลังปูนาเนี่ย เยอะมาก เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ ที่ฟลอริดาช่วงนี้ฝนตกนะคะ ตกทุกวันวันละสองรอบสามรอบนี่นี่ยังตกอยู่นะคะ ตอนปูนาขับรถมา โอ้โห มองไม่เห็นฟ้ามืดมืดฟ้ามัวดินแบบมืดมืดมืดขับรถแบบยี่สิบไมล์ต่อชั่วโมงนะคะ ทุกคนค่ะมืดมาก ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่นะคะ เดี๋ยวปูนาจะให้ทุกคนดูทุกคนมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวปูนาจะ ไปขอมะพร้าวเขาก่อนที่ปูนาจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ก่อนที่จะเดินทางบ้านจะพยายามพูดกับเพื่อนให้เพื่อนพาไปขอมะพร้าวมะพร้าวไฟอร่อย
ทุกคนดูสิ
มันดกมากเลยอ่ะนี่ต้นนี้ก็ดก ต้นนั้นก็ดกค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวพาทุกคนไปดูที่หลังบ้านนะเขามีเยอะเลยแล้วก็จะมีต้นไผ่ด้วยจะไปขอดูต้นไผ่ว่าที่บ้านเขาอ่า ไผ่มีหน่อไหม ดูสิ อ่าส่วนต้นมะม่วงต้นนี้นะคะ ทุกคนเพื่อนบอกว่า <laughs> เพื่อนบ้านของเขาเป็นคนพิวคิวบา มาสอยเอาไปกินหมดเพราะเขาไม่กิน เหลือแต่กางเขาบอกดกมาก แต่ว่า คนคิวบามาสอยเอาเขาบอกเพื่อนเขาเพื่อนบ้านเขานะคะ ก็ น้ำขึ้นค่ะทุกคน น้ำขึ้นนะคะ เพราะว่าฝนตก ฝนตกบ่อยมาก และอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เขาบอกว่าฝนจะตกทุกวันวันละสองรอบสามรอบ ตอนนี้ปูนามาที่บ้านเพื่อนที่จูปิเตอร์ เพราะว่าจะมาฉลองวันชาติของประเทศอเมริกาพรุ่งนี้นะคะ วันชาติอเมริกานี่ค่ะคือเขาได้เอกราชมาจากประเทศอังกฤษอังกฤษนะคะ จากประเทศอังกฤษเมื่อปีคริสตศักราชหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ นานมากนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้ก็เลยจะ ได้เอกราชมาเขาก็ ถือเอาวันนี้พรุ่งนี้นะคะ เป็นวันชาติของอเมริกาค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวปุนาจะพาทุกคนไปดูข้างหลังนะคะ เดินไปดูข้างหลัง บ้านเขานี่จะติดกับไอ้ บ้านเขาจะติดกับไอ้ ไอ้เขาเรียกอะไรป่าโกงกาง ป่าโกงกางที่หลังบ้านเขาจะเป็นป่าโกงกางนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูหลังบ้านเขา นี่ทุกคนเห็นไหมคะป่าโกงกางนะคะ ปีที่แล้วปูนาก็มา ช่วงนี้แหละค่ะเพราะว่า เรามาฉลอง วันชาติอเมริกาทุกปีนะคะที่นี่ที่บ้านเพื่อนนะคะ ดู ไอ้ flower bed ของนาง นางตกแต่ง สวยงามนะคะไม่มีลูกไม่มีเต้า นางเป็นคนแคนาดานะคะทุกคน นางเป็นชาวแคนาดาค่ะ แล้วก็มาได้สามีเป็นคนอเมริกันนะคะทุกคนค่ะอันนี้ จะมีตัว เขาเรียกตัวอะไรเนาะตัวนาคตัวนาคมาลอยน้ำอยู่เรื่อยนะคะ นาคเขาจะพาลูกพาหลานเขามาลอยน้ำอยู่ บางครั้งเขาก็จะมาเล่นน้ำตัวนาคนะคะ นี่หลังบ้านของนางก็จะเป็นป่าโกงกางค่ะทุกคนค่ะ พามันเดินดูชมมันเนี่ยอ้ายกระรอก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 วิ่งกระต๊อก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  กระรอกกระต๊อกกระต๊อกกระต๊อก นี่ข้างหลังตรงนี้เลยไปเนี่ยก็จะเป็น มหาสมุทรแอตแลนติกนะคะประมาณ ประมาณกิโลกว่าๆนะคะหลังป่าป่าตรงเนี้ยก็จะเป็น มหาสมุทรแอตแลนติก ปูนาขับรถมาจาก ที่นี่ปูเยอะมากนะคะทุกคนปูลม ทุกคนเห็นรูไหมคะทุกคนค่ะรูใหญ่ๆเนี่ยคือรูปูนะคะไม่ใช่รูปลานะคะอันนั้นคือรูปูรูปูนะคะทุกคน ปูเยอะมากอยู่ที่นี่ เขาบอกตอนดึกๆนี่ปูนี่วิ่ง ปูม้าปูทะเล นี่เห็นไหมคะรูใหญ่ๆอย่างเงี้ยนี่รูปูนะคะทุกคน รูปูค่ะไม่ใช่รูปลานะคะ อุ้ยเสียงอะไร นี่มาดูมาดู นี่มะพร้าวดกมากทุกคนอุ้ยต้นนี้ดกมาก ดูดูต้นนี้ดูต้นนี้ ว้าวดกมาก เออหวานแล้วละหวานแล้วละ เราจะมาขอมะพร้าวกันนะทุกคน ตัดไปสักพวงสองสามพวงเนาะ นี่ดก ดกได้ใจ ต้นนั้นน่ะสูงมากเลยแต่เอาไม่ถึงหรอกเพราะว่าต้นนั้นก็สูงมาก แต่ต้นนี้น่าจะเอาได้ถ้ามีไม้สอยนะ มะพร้าวไฟนะคุณทุกคนนี่มะพร้าวมะพร้าวนี่อร่อยมากเมื่อเพราะว่าปีที่แล้วปูนา ได้ได้ไปกินเยอะได้กลับไปกินเยอะเลย และอร่อยมากโอ้ยอยากขึ้นได้ดินอนจะไปตัด อยากขึ้นได้แล้วอยากไปตัดมาสอย ทุกคน ดูต้นโน้นน่ะต้นโน้นก็ดกเห็นไหมคะ ต้นโน้นก็ดกอันนี้ มะพร้าว เหลือไม่กี่ต้นโอ้ยต้นนั้นก็ดก โอ้ยต้นนั้นก็ดกทุกคน เขาไม่กินด้วยนะ หนุ่มโสดนะคะ เขาบอกว่าหนุ่มโสดหล่อมาก หล่อจริงๆนะเป็นหนุ่มดับเพลิงนะคะ หุ่นล่ำบึกนะคะเมียเมียทิ้งนะ หนุ่มโสดเมียทิ้งนะคะ มาทุกคนเดี๋ยวจะพาเข้าบ้านละ ฝนตกปรอยๆไม่รู้เข้าได้หรือเปล่านะไม่รู้ก็ปิดประตูหรือเปล่าอันนี้คือข้างหลังบ้านเพื่อนนะคะ เขาล็อกทุกคนเข้าไม่ได้ เราต้องเดินไปหน้าบ้าน นางล็อกนะคะ เอาตุ่มเพราะว่าเขามี มีแม่น้องแมวเขากลัวแมวเขาออก โอ้ยอยากตัดเอาเนาะเนาะอยากอยากอยากตัดจังเลยนะตัดสักกิ่งนะทุกคนนะ โอ้ยดกจริงๆทุกคนดูสิ ดกมาก โอ้ยอยากจะมีใครสักคนมาขึ้น ขึ้นต้นมะพร้าวแล้วก็ตัดลงมาสักเครือสองเครือตรงนั้นน่ะ นู่นทำไมทุกคนน่ะ อยากได้จังเลยอ่ะอุ้ยนี่มันร่วงมันร่วงมันร่วงนี่ได้มาหนึ่งลูกทุกคนมะพร้าวร่วง นี่ อย่าร่วงใส่หัวฉันนะ นี่ได้มะพร้าวทุกคนมะพร้าวมันร่วง นี่นี่นี่มะพร้าวร่วง นี่ เดี๋ยวขอเตะไปหน่อย <laughs> มะพร้าวร่วงทุกคนนี่มะพร้าวร่วงนี่นี่ ได้มาสองลูกแล้วนะ นี่ นี่ดูสิดูดูดู เดี๋ยวจะลองไปผ่าดูนะคะทุกคนนี่มะพร้าวนี่นะเดี๋ยวจะลองไปผ่าดูว่าเนื้อข้างในมันจะเป็นยังไงทุกคนดูดู เขาเห็นหรือเปล่าไม่รู้เจ้าของบ้านเห็นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เห็นก็ช่างแต่นี่นี่เตะมะพร้าว <laughs> ทุกคนปูนาเตะมะพร้าวนะ เดี๋ยวจะเตะมะพร้าว มือไม่มีต้องเอาเท้าเตะเอา นี่ นี่เดี๋ยวจะไปทิ้งไว้หน้าบ้าน เดี๋ยวทิ้งไว้หน้าบ้าน เดี๋ยวทิ้งไว้ตรงนี้ทิ้งไว้ตรงนี้ ทิ้งไว้ตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดี๋ยวจะไปบอกเพื่อน เนื้อแน่นมากเลยทุกคน นี่เนื้อแน่นมากเลย เดี๋ยวจะไปหาใหม่ฝนตกอยู่ โอเคค่ะทุกคน ก็นี่ค่ะทุกคนพา ทุกคน มาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่จูปิเตอร์นะคะเดี๋ยว หมู่บ้านจูปิเตอร์นี้จะเป็นหมู่บ้านที่ เกาะจูปิเตอร์นี่ค่ะจะมีนักกอล์ฟดังๆอยู่นะคะ อีกคนที่อยู่ก็คือคนที่เป็นเชื้อสายไทยนะคะที่มือกอล์ฟมือหนึ่งของโลกเคยเป็นอดีตมือหนึ่งของโลกก็อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ สนามกอล์ฟก็จะอยู่ที่นี่แล้วก็ ลูกชายของประธานาธิบดีสองคนก็อยู่ที่นี่นะคะอยู่ที่จูปิเตอร์นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดี๋ยวปูนาเอาจักรยานมาเดี๋ยวจะพาทุกคนถีบจักรยานไปอยู่ไปดูนะคะ ตรง ตรงหมู่บ้านตรงนั้นนะคะตรงหมู่บ้านของ นักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกอดีตมือหนึ่งของโลกเคยอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนขับรถไปดูมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆและก็ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะโอ้โหมะพร้าวเดี๋ยวจะไปล้างมือ เนี่ยดำเลยเนี่ย เจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวจะอัปเดตว่า อ่าปูนาทำกิจกรรมอะไรมั่งนะคะที่บ้านเพื่อนโอเคค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปทานอาหารกัน ฮัลโหล honey <laughs> อย่าไปบอกกับเราจะไปทานอาหารกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ปูนาทำอะไรมาทาน เดี๋ยวทุกคนปูนาทำอาหารมานะคะ ก็ เราจะกำลังทำอาหารเย็นปูนาทำซี่โครงหมูอบมานะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าอาหารวันนี้มีอะไรนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในบ้านค่ะ
<laughs> I did not cook it. You did.
You put in the oven.
Yes. Ooh, oh yes. Yes, yes. I
Now, now she burned her finger.
That one was hot. Okay. Oh.
You enjoying this as much as I am or what?
<laughs> Still have to hold that bone.
<laughs> We have to cut it first.
<laughs>
Be patient, okay? We have to cut it first.
Okay, I got it. I got it. Relax.
Relax. We have to cut it first.
Okay. There you go. You, you help. Oh, oh, the plate.
Now it's hot. Now it's hot.
No, you know, I can hold the plate better than the bone. For everybody take a piece or whatever. There's four pieces.
Oh my god. I know, I might just take like, here, here, I'll just take like, do you cut it?
No, I did just half. I did half. Oh, you want more smaller? Okay, I can go back to smaller.
All right. Well, that's all right, that's all right. Yeah, you wanna cut that? That'll work, man.
Yeah. Oh yeah. Okay. I want to cut this more. Whoop. I guess uh, it's already off the bone.
They, they peel. They only peel off.
Yeah, they're already falling off the bone. <laughs> I might as well. Holy moly!
Now, now it's hot now. <laughs>
Yeah.
Beans.
Yeah, that one is gone.
Steve's homemade beans.
Did the cat eat bone? Joanne, the cat be oh, eat bone? Here, bean, bean. This another one, bean.
Yeah, th- yeah, that one it's the Jimmy, the black one. It's with Jimmy Dean sausage. Hot Jimmy Dean. Wow.
You, you, you said it's not hot.
Come on, sit down.
Yes.
Did we, did we take the play? We gonna play or not? No, no play, right?
What?
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตนะคะ มาให้เพื่อนๆดูนะคะ พรุ่งนี้เราจะจุดพลุกันนะคะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อยู่ดีมีแห้งกันสุขสุขคนนะจ๊ะพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ